อย่างที่บอกนะคะในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ถือว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกัน เพราะโดยส่วนมากเนี่ยมักจะตกลงในพื้นที่ที่เป็นเขตพื้นที่เศรษฐกิจ
ใช่ครับ อ่า
และน้ำก็จะชอบท่วมขังอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งมีการสัญจรเยอะนะคะ แต่ถ้าว่านะตอนนี้อำเภอที่อยู่รอบข้างในตัวเมืองก็ได้รับผลกระทบเช่นกันอย่างที่อำเภอมัญจาคีรี
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยค่ะ กรมทหารราบที่ 8 ค่ะจัดกำลังพลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ กำลังพลจิตอาสากรมทหารราบที่ 8 พร้อมด้วยชุดบรรเทาสาธารณภัยหน่วยร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสา ได้นำเรือท้องแบนลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ หลังจากที่มีฝนตกหนักตั้งแต่คืนวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมขัง ดินถล่มน้ำกัดเซาะเส้นทางการจราจรภายในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะก็ยังคงมีมวลน้ำจำนวนมาก ไหลเข้าพื้นที่บ้านเรือนประชาชน และก็สถานที่ราชการใน 3 ตำบลด้วยกันค่ะ นั่นก็คือตำบลมัญจาคีรี ตำบลสวนหม่อน และตำบลนาข่าค่ะ ซึ่งทางพี่ๆหน่วยทหารนะคะและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอมัญจาคีรี และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนหม่อนนะคะดำเนินการอำนวยความสะดวกการจราจร และนี่เลยค่ะ ก็ได้มีการกรอกกระสอบทรายแบบนี้นะคะจำนวน 300 กระสอบด้วยกันค่ะทำเป็นพนังกั้นน้ำนะคะไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 30 หลังคาเรือนค่ะ
ครับส่วนสถานการณ์น้ำที่อำเภอมัญจาคีรีขณะนี้นะครับมีมวลน้ำจากภูเมง ไหลตามลำห้วยลงสู่บึงกุดเขาจนเต็มความจุแล้วนะครับขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ และให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
นี่แหละค่ะ ก็ต้องเร่งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ
อ่า ครับผม